ทุกคนวันนี้มีของดีมาอวดนะ วันนี้เราต้มเป็นซุปกระดูกอ่อน ไม่ใช่กระดูกอ่อนหรอกกระดูกหมูธรรมดานี่แหละ แล้วก็มีโคราบี้นะใส่ลงไปใส่แทนพวกแบบฟักหัวไชเท้าอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นเส้นนะคะ ที่เราซื้อมาจากร้านค้าทั่วไป เราไม่ได้ซื้อเองหรอก แฟนซื้อมาฝากแล้วเราต้มดูแล้วเรารู้สึกว่ามันรสชาติคล้ายๆมีเหลืองแล้วก็มีเกี๊ยวด้วยนะ อันนี้ถุงเส้นห่อเส้นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนาะ อันนี้ก็คือเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวห่อหมูธรรมดานะ แล้วก็มีหมูชิ้นต้มรอไว้นะ แล้วก็จะมีผักโรยหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็ผักกวางตุ้งนะเราต้มไว้จนแบบเปื่อยเลยแหละ เราชอบกินเปื่อยๆแต่อันนี้ก็เปื่อยไปหน่อยนึงเปื่อยเกิน นี่หน้าตาของที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาประกอบร่างกันเลย อันนี้เป็นของเราเองเนาะ เพราะว่าทีแรกเตรียมของไว้จะรอกินพร้อมแฟน แต่ว่ารอไม่ไหวนะ อยากกินแล้วก็เลยทำเองเลยนะ นี่ใส่เส้นลงไปตามด้วยผักนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักโรยหน้าต่างๆเนาะ อันนี้หมูก่อน หมู นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่ผักโรยหน้าแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ อันนี้เป็นกระดูกหมูที่เราต้มไว้มันเปื่อยมากๆทุกคนดูดิเอาตะเกียบแบบดันเนื้อออกมาได้เลยนะ เรากินไป2ชิ้นนะจะได้ไม่มีกระดูก แล้วก็อันนี้เป็นน้ำล้างกระปุกพริกนะ อันนี้กระปุกพริกเพื่อนให้มานานแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นน้ำมันน้ำมันไง ก็เลยเอาน้ำซุปใส่เข้าไปนะ
นี่ทุกคน มีเหลือง เกี๊ยว น้ำ หมูตุ๋น ผัก ต่างๆ แล้ววันนี้คือมีของเด็ดทุกคน นี่พวงปรุงก๋วยเตี๋ยว ดีใจมาก อยากได้มานานแล้ว แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปตั้งไว้ไหนด้วยนะ เพราะว่า ตั้งห้องนั่งเล่นก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีน้ำปลาแล้วก็น้ำส้มเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบกลิ่นอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็นี่อันนี้ทำแบบว่าน้ำส้มที่มีพริกอย่างเงี้ยนะ ซื้อพริกมาจากร้านตุรกีเมื่อบ่ายๆ แต่พริกเขาบอกว่าเขาเขียนว่าเผ็ดอะ ไม่รู้ว่าเผ็ดแค่ไหนนะ ช้อนเล็กเหลือเกิน แล้วก็เราซื้ออันนี้เพราะว่าช้อนมันเป็นพลาสติกนะทุกคน คือมันมีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าช้อนมันเป็นสแตนเลสอะไรเงี้ย แล้วเรากลัวมันจะโดนน้ำส้มแล้วมันจะเปลี่ยนไป อันนี้ก็คือพริกแบบว่าพริกผัดแซ่บ แล้วก็นี่มีน้ำปลา น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยเพราะว่าใส่รสดีไปแล้วนะ ช้อนเล็กแบบไม่ถูกใจเลย มีความสุขมาก ผักต้มเปื่อยไปหน่อยนะ เพราะว่าชอบกินเปื่อยๆแต่ว่าอันนี้เปื่อยไปหน่อย <laughs> ชอบกินเปื่อยๆแต่ว่าไม่ต้องเปื่อยขนาดนี้นะ เพราะว่าคือระหว่างที่เราทำมาเราหั่นหมู